สวัสดีทุกคน มาปั่นจักรยาน ไปหานั่นจ้ะพี่น้อง หากระเทียมป่า โอ้ยขึ้นหมอ หอบแอกแรกอยู่ โอ้ย
แม่ยังเลี้ยงจังอ่ะ
นานๆนานๆได้ปั่น เฮ้ยยังแม่นเหรอ
ไม่ค่อยเป็นหรอก
มากับลิงหน่อยจ้ะ ลิงหน่อยแซงไปเลย <laughs>
ไม่
นี่ดอกไม้พี่น้อง
ต้นแบบนี้เขาอาจจะมีเห็ดน้องอ่ะ เดี๋ยวเราจะถ่าย
บรรยากาศดีพี่น้องจ้ะวันนี้ แดดไม่มีดอก แต่ว่า ไม่มีลมเนาะค่ะ บ้านบรรยากาศบ้านค่ะพี่น้อง
อย่ามัวดูแต่กล้องนะแม่ มองทางด้วย ไปไหนต่อล่ะ
ตรงมา
เดี๋ยว ไปทางไหน
โอ้ยลงหม้อบัดนี้เบรกเบรกเบรก ไปเลย
เบรกยังแม่ไปทางนี้ก่อน แม่ไม่รู้ทางนี้ไปหรอ มีกว่างว่าง
อัน มาหาป่ากระเทียมพี่น้องจะมีแบบ
โอ้โหแม่ มันนี่ ทำไม
พี่น้องป่ากระเทียมเนาะ นี่กระเทียมป่าจ้ะโอ้ยมันยังไม่ทันใหญ่เลย ต้นแค่นี้เลยจ้ะ
กระเทียมมันเป็นแบบไหน
นี่กระเทียมป่าดมดูมันจะมีกลิ่นกระเทียมละ นี่จ้ะพี่น้องที่หนิงปั่นจักรยานมาดูเนาะ แถวอื่นเขา
เหมือนกระเทียมนะ
แถวอื่นเขามีดอกมีอะไรก็ไม่เลยตรงนี้ยังแบบมีดอกเลย
มันเหมือนเจอตรงไหนอ่ะ
ยังต้นน้อยๆเลยจ้ะ
เหมือนเจอตรงไหน
เดินมานี่จะได้กินแต่กระเทียมเด้พี่น้อง นี่กินแต่กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ อัน
มีคนอื่น
มีคนมาคนเดินเดิน อันด้วยต้นยังไม่ใหญ่เลยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวไปยกหน่อย จักรยานล่ม ไปสับปั่นมาพี่น้องเอ้ยว่าจะมาเก็บอันดอกกระเทียมไปพัดเนาะ มันยังไม่ทันใหญ่เลยจ้ะดูนะ ก็เป็นป่าเนาะ หลายอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาดูใหม่จะมันยังไม่ทันออก มันโดนอันหิมะตกใส่อาทิตย์ที่แล้วมันก็เลยเป็นไม่งาม รอบหน้าค่อยมาดูใหม่ อันนี้ยังน้อยอยู่มานั่งนี่ได้กินแต่กระเทียมด้วยพี่น้องจ๋า เนาะได้กินแต่กินกระเทียมน่ะมันเป็นกลิ่นของมันเลย ต้นมันแคะแล้ววะพี่น้องนี่ดอกมันกำลังจะออกเนี่ย ต้นมันแคะ นี่งามคือที่อื่นเขาเก็บกันเนาะ นั่นหนึ่งจะถอนดูไอ้มันมีหัวไหม มันมีหัวไหมพี่น้องโอ้มันเป็นราก แบบนี้คือกระชายเลยจ้ะ โอ้ยดูดอกมันพี่น้องนี่ ดอกน้อยๆ ต้นมันกระแดงเอ้ยที่อื่นเขาอย่างงามที่นี่กระแดงกระแดง นี่มันจะเป็นแบบนี้ โอ้ยรถจอดไม่ได้พี่น้องเอ้ยเอารอบหน้าแล้วค่อยมาดูอีกรอบจะรอบนี้มาดูแล้วมันน้อยเกินเนาะจะดอกไม้ป่าพี่น้อง
ไม่เก็บมันดอก
อันนี้ยังไม่ค่อยเยอะเลยจ้ะ กำลังบานกำลังตูมเนาะจ้ะเนาะ ติดกันก็ไอ้ป่ากระเทียมเลยจ้ะ กระเทียมเลยไม่ได้หน่อยพูด แล้วรอบหน้าค่อยมาดูใหม่จ้ะ